โรงเรียนหนองแดงวิทโยดม ขอนำเสนอ นางสาวอภิรดี ศรีมงคล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และที่ปรึกษาสภานักเรียน โรงเรียนหนองแดงวิทโยดม เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นางสาวอภิรดี ศรีมงคล ชื่อเล่น ส้ม เกิดวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุ สิบแปด ปี หนึ่ง เดือน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ห้องหนึ่ง แผนการเรียนวิทย์คณิต ณ โรงเรียนหนองแดงวิทโยดม บิดาชื่อ นายวิโรจน์ ศรีมงคล อาชีพรับจ้าง มารดาชื่อ นางสาววิไลวรรณ ชาชิกุล อาชีพรับจ้าง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาสี่คน คือ นางสาวสุนารี ศรีมงคล อาชีพรับจ้าง นางสาวอภิรดี ศรีมงคล นายมนตรี ศรีมงคล และเด็กหญิงวาทินี ศรีมงคล ทั้งสามกำลังศึกษา ได้อาศัยอยู่กับบิดามารดาที่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่สอง หมู่บ้านกระเบื้อง ตำบลบุ่งแก้ว อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ในความที่นางสาวอภิรดี ศรีมงคล เป็นผู้มีบุคลิกนอบน้อม เอื้ออาทร และชอบช่วยเหลือคนอื่นๆเป็นนิจ จึงเป็นที่รักใคร่ของผู้พบเห็นโดยทั่วไป จนมีคำพูดที่ติดปากว่า ทำอะไรไม่ได้ คิดอะไรไม่ออก บอกอภิรดี จากคุณลักษณะอันโดดเด่น ประกอบกับการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ มีความรับผิดชอบ และเชื่อมั่นในตนเอง จึงได้รับความไว้วางใจจากเพื่อน คณะครู ให้เป็นหัวหน้าห้องเรียนมาโดยตลอด ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านกระเบื้อง ตำบลบุ่งแก้ว อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ที่โรงเรียนกบินจริยาคม ตำบลนาแขม อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จนถึงปัจจุบัน ที่โรงเรียนหนองแดงวิทโยดม และเป็นประธานนักเรียน ที่โรงเรียนหนองแดงวิทโยดม ขณะที่เรียนอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ด้วยสภาพครอบครัวที่ไม่พร้อมด้านเศรษฐกิจ พ่อแม่ต้องออกไปหางานทำที่ต่างจังหวัด เด็กหญิงอภิรดีก็ต้องออกไปทำงานช่วยพ่อแม่เช่นกัน ด้วยการไปทำงานกับเถ้าแก่รับทำอาหาร และจัดโต๊ะจีนตามงานเลี้ยงต่างๆที่จังหวัด ด้วยวัยเพียง สิบเอ็ด ปี และกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ต้องจากบ้านจากครอบครัวไปอยู่กับเถ้าแก่ ช่วยงานทุกด้าน ทั้งงานบ้าน งานครัว เพื่อแลกกับค่าแรงวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไว้ใช้จ่ายค่าเล่าเรียนของตนเอง และเหลือเก็บ ฝากให้ยายไว้เลี้ยงน้องๆที่บ้าน ทำงานณจุดนี้ ห้า ปี ทำให้บ่มเพาะลักษณะนิสัยอันถาวร คือไม่นิ่งดูดาย มีความขยันอดทน ยิ้มแย้มแจ่มใส แบ่งเวลาเป็น และมุ่งมั่นสู่อนาคตที่สดใส กว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน จากคุณลักษณะอันโดดเด่น อภิรดีในฐานะประธานนักเรียน โรงเรียนหนองแดงวิทโยดม ได้เข้าประชุมสภานักเรียน ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานี เขตสอง อภิรดีได้รับคัดเลือกให้เป็นเลขานุการสภา และเป็นหัวหน้าทีม นำสิ่งของไปบริจาค ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมา เขตเจ็ด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับคัดเลือกให้เป็นรองประธานสภาเยาวชน อำเภอกุมภวาปี ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กิจกรรมที่ช่วยเหลือสังคม เช่น การเลือกตั้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต้านภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ ร่วมกับเทศบาลตำบลกุมภวาปี กิจกรรมงานวันแม่ วันพ่อแห่งชาติ อภิรดี ศรีมงคล เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และมีวินัยในตนเอง จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหลายหน่วยงาน ประกาศนียบัตรสอบได้นักธรรมศึกษาชั้นตรี โท และเอก มีความภูมิใจในความเป็นไทย ร่วมสืบสานประเพณีของท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดระเบียบชีวิตตนเอง ให้รู้ตนเองอยู่เสมอ บนความพอเพียง ผลงานที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับนางสาวอภิรดี ศรีมงคล คือ การนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนด้วยการเป็นหัวหน้าโครงงานทำอาหารคาวหวาน ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับภาคที่จังหวัดอุบลราชธานี โครงงานดอกไม้สวยสร้างสรรค์พลาสติกทรงคุณค่าของสำนักงานสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุดรธานี และอื่นๆ อีกมากมาย ขอเชิญทุกท่านได้พบกับ นางสาวอภิรดี ศรีมงคล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนหนองแดงวิทโยดม ผู้ได้รับการเสนอ ให้เข้ารับการคัดเลือกเป็นนักเรียนรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่